สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Shop888mall อีกครั้งนะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็คือยางแต่งขอบประตูรถยนต์นะครับ ลายตาราง 4 เส้นสีดำนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น สินค้าของเรานะครับ ก็จะเป็นลายตารางสีดำสลับสีเงินนะครับ ใช้สำหรับตกแต่งขอบประตูรถยนต์นะครับ ให้มีความสวยงามและก็เท่ทันสมัยไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสินค้าจริงของเรานะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ โดย 2 เส้นนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่1คูณ86เซนติเมตรนะครับ แล้วก็อีก 2 เส้นนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่1คูณ72เซนติเมตรนะครับ ก็จะใช้สำหรับในการตกแต่งขอบประตูรถยนต์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่รักการแต่งรถนะครับ หรือว่า ชอบการหรือว่ารักรถนะครับ ซึ่งก็จะทำให้รถของคุณเนี่ยดูสวยงาม แล้วก็เท่ไม่เหมือนใครนะครับ ซึ่งลายของเราที่จำหน่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นลาย ตารางนะครับ สีดำสลับกับสีเงิน มีความสวยงามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ทำมาจากวัสดุที่มีคุณภาพนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วก็หากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ www.shop888mall นะครับ หรือว่าจะเป็นที่อยู่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ